I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครคาวามัตสึนะครับที่เราได้จากกาชาโอเด้งมานะครับถ้าใครยังไม่ดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทางนั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมตัวละครคาวามัตสึนะครับผมมาในรูปแบบของสายโล่สีแดงนะครับนี่คือโมเดลของเขานะครับเบื้องต้นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ trait ของเขากันดีกว่าครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะเริ่มจากด้านล่างก็แล้วกันนะครับผมหลังจากที่ ตัวละครคาวามัตสึนะครับผมทำการปลด limit break 5ดาวเลเวล80 ไปแล้วนะครับจะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมา 2 อย่างนะครับอย่างแรกก็คือเมื่อเลือดของเขามากกว่า 50% นะครับจะทำให้เขาลด damage ที่ได้รับลง 20% นะครับแล้วก็ เมื่อเขาทำการโจมตีศัตรูนะครับด้วย skill ที่2นะครับจะรี cooldown skill ที่2ลงครึ่งหนึ่งนะครับ 50% ตามนี้นะครับผมต้องโจมตีด้วย skill 2นะแล้วถ้าเกิดเขานะครับผมยืนอยู่ในอาณาเขตธงของตัวเองนะครับจะทำให้ท่า1รี cooldown ไวขึ้น 50% นะครับ แล้วก็หลังจากที่ตัวของคาวามัตสึนะครับทำการ knockback ใส่ศัตรูนะครับภายในอาณาเขตธงนะฮะจะ increase defense ให้ตัวเอง 10% ครับสามารถทับซ้อนได้สูงสุด 50% แล้วก็ จะรีเลือดให้ตัวเองด้วย 15% นะครับไอ้ buff defense ที่รีขึ้นมาเนี่ยที่มันทับซ้อนได้ 50% เนี่ยมันจะหายไปก็ต่อเมื่อเราโดน KO นะครับประมาณนี้ แล้วก็อันนี้โคตรโดดเด่นสำหรับตัวคาวาสึเลยนะฮะก็คือหลังจากที่ตัวคาวาสึนะครับผมได้รับเขาเรียกว่าเป็นสถานะ buff ต่างๆนะครับไม่ใช่แบบลบ defense หรือว่าลบ attack นะเป็น buff พวกชวนเซ สับสน stun อะไรพวกนี้พิษเพิดอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดเขาได้รับมาแล้วเนี่ยตัวของเขาจะ boost attack 30% เป็นเวลา 10 วินะครับไม่สามารถ stack ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะ ป้องกันการเซด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัวของเขาก็สื่อได้รับพวกสถานะพวกนั้นมาแล้วนะครับผมจะมีอีกอันหนึ่งที่ให้มาก็คือจะลดระยะเวลาการติดสถานะพวกนั้นเนี่ยลง 80% ก็คือทำให้เขาหายจากสถานะพวกนั้นไวขึ้นนั่นเองครับก็จะเห็นเด่นได้ชัดเลยว่าตัวของเขาสื่อนะครับผมจะรับมือกับพวกสายสถานะได้ดีมากๆโดยเฉพาะพวกสีเขียวทั้งหลายนะครับก็ต้องไปดูในเกมนะว่าตัวเขาจะเก่งกับตัวอะไรบ้างนะครับตามนี้นะสำหรับ trait ของเขานะครับส่วน skill นะครับผมเอา skill แรกก่อนแล้วกัน skill ที่1นะครับผมจะเป็นการฟันในระยะกลางนะครับผมฟันเป็นวงกลมๆนะ จะสร้างความเสียหายตอนเลเวล5 skill สร้างความเสียหายประมาณ737 damage cooldown อยู่ที่34 วินาทีนะครับผม ส่วน skill ที่ 2 จะเป็น skill ที่มี knockback นะครับเป็นปิดระยะนะครับท่านี้ก็จะเป็นระยะน่าจะประมาณใกล้ๆไหมน่าจะเป็นระยะใกล้นะครับผมทำ damage เป็น1 step นะ เป็น 474 damage นะครับมี knockback แล้วก็มีลบ speed ศัตรูด้วย 10% เป็นเวลา 20 วิ cooldown 24 วินาทีนะครับผมตามนี้นะครับทีม boost ก็จะ buff attack ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเวลาแบบว่าเพื่อนแบบ boost ติดเนี่ยเพื่อนก็จะตีแรงขึ้นประมาณนี้นะครับผมทางงานก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าส่วนเหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีเหรียญดีๆให้มันแบบโดยเฉพาะแหละแต่อาจจะหายากหน่อยเดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูนะครับว่าตัวคำว่าสื่อต้องการเหรียญแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูก่อนนะครับโอเคไปครับท่านเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผม โอเค มาเมื่อ <laughs> กี้ผมลืมกดไอโปรแกรมอัดคลิปนะครับขออภัยครับก็อาจจะเปิดแปลกๆหน่อยนะตาแรกโอเคไปเลยเนาะ ตาแรกเราได้ด่านบาราติเอนะครับผม แล้วก็หลักๆของตัวคาวามัตสึนะครับผมเด่นๆของเขาก็คือจะเป็น skill ที่2นะครับที่มันจะสามารถรี cooldown ได้แล้วก็ buff defense กับรีเลือดได้นะครับผมไอการรี cooldown เนี่ยมันไม่ค่อยบังคับอะไรนะครับคิดว่าน่าจะบังคับแค่ใช้ให้มันโดนก็พอนะครับใช้ให้มันโดนมันก็จะรี cooldown 50% ให้เนาะส่วนการ buff defense หรือรีเลือดของตัวเองนะครับผมจะต้องใช้ในอาณาเขตธงเท่านั้นนะครับธงของใครก็ได้ครับ จะเป็นสีส้มสีฟ้าหรือว่าสีขาวก็ได้นะครับขอแค่ใช้ในอาณาเขตธงให้มันโดนเนาะมันจะ buff defense ให้นะครับสูงสุด 50% รีเลือดได้ด้วยนะครับผม บทบาทมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไอ้กระป่ายเนี่ยคือมันจะเน้นยืนกันธงเป็นหลักครับ เราก็ไม่ต้องไปลาดเพื่อนนะปล่อยให้เขาจัดการกันไปฮะ เนี่ยเจตนาชัดเจนอะกู <laughs> เจตนาชัดเจนรอลาดไอ้เหี้ย ในธง buff defense ให้ตัวเองครับผม ถอยมาสักหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าเราเสียเปรียบเราก็ถอยมาสักหน่อยครับ รอ cooldown skill หูฟันไม่เข้าเลยว่ะ แล้วผมใช้ ปั๊บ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 โอ้กระเด็นไปนู่น อ๋อคือในวิดีโอรีวิวอะถ้า2มันตีรัวเนี่ยเราไปใช้จริงๆก็ตีรัวจริงๆครับแต่ว่าใน skill ที่เราอ่านอะคือมันจะโดนแค่คนคนเดียวแล้วก็กระเด็นไปเนาะ อ้าวเรียบร้อยหัวขาดหัวขาดกระโดดฟันแบบดิจิตอล อ่ะ ปั๊บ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 เอาตายตายหูตายอันนี้เก็บเลยไว้เพื่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวผมขอลอง skill นิดนึงนะครับอาจจะแบบว่าไม่ค่อยแบบเท่าไหร่นะ ขอลองก่อนแป๊บนึง ยังไม่รู้ว่าจะหาเหรียญแบบไหนให้มันดีวะ จริงๆมันไม่ต้องอะไรกับเหรียญมากก็ได้นะหา cooldown 51ให้มันก็น่าจะพอนะครับ ให้ปั๊บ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  ชอบท่ามันวะท่ามันเท่ดีวะ เดี๋ยวผมถอยไปสักนิดนึงดีกว่าครับ ถอยไปสักนิดนึงดีกว่า แล้วก็ทำการ โป๊เข้าไปหนึ่งทีเจ็บอยู่นะสาหัสอยู่โอ้เรียบร้อย ตายไปแล้วครับปั๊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 บเอาตายวะเฮ้ย <laughs> โอเคผมเติมเกมตรงฝั่งนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยมันก็จะมานี่ครับผมหลักๆคือตัวมันต้องเน้นเล่นในธงเป็นหลักนะครับผมนอกธงคือกากทันทีครับเพราะงั้นก็พยายามยืนในธงนะฮะ ถ้าเก็บอุ้ย โอ้โห เดี๋ยวจานใจเย็นดีแรงไปปะเนี่ย ปั๊บปั๊บ เอ้ามันนอกเขตนี่ว่า เดี๋ยวผมรอสักนิดดีกว่าครับให้มันติด boost นิดนึงฮะ โอเคเขาน่าจะไล่ผมมานะฝั่งนี้จังหวะนี้ไงกระโดดฟันแบบดักๆโอ้ไม่โดนโอ้โห โอเค boost ติดแล้วครับตอนนี้คือมันไม่มีอะไรดิบทบาทมันมีไม่เยอะนอกจากยืนทำกันธงอย่างเดียว อารีเลือดคืนหน่อยตายเรียบร้อยโดนนั่นอ่ะโดดเข้ามาโง่โดนนะเพื่อนโอเคเห็นไหมครับหน้าที่มันไม่มีอะไรเลยครับผมนอกจากยืนกันธงอะตรงไหนเกตเต็มหมดแล้วใช่ไหม ที่บ้านก็น่าจะเต็มหมดแล้วนะครับที่บ้านเหลือหนึ่งช่างมันไม่เป็นไรฮะเรามาหาบทบาทให้ตัวมันดีกว่า เนี่ยจริงๆมันไม่ต้องเหรียญอะไรมากใช้เหรียญเอสไอเอสที่ผมใช้ก็ได้เดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะ อ่ะสักตัวนึงก่อนไป โฟเคโซแล้วก่อนไปแล้วหนึ่งตัว เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปตาแรกครับผมพอจะเข้าใจตัวละครมันแล้วนะครับทางนั้นเดี๋ยวเราไปไล่สาระกันในตาที่2กันดีกว่าครับผม โอเคอ่ะผมกดอัดคลิปแล้วใช่ไหมโอเคมารอบที่2นะครับผมเราได้ด่านบาลาติเอตอนกลางคืนนะครับเมื่อกี้เราได้ตอนเช้าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช่เกี่ยวกับตัวกระป๋าที่ผมลืมพูดไปในตาเมื่อกี้นะครับก็คือมันจะมี ทางด้านของลดระยะเวลาในการติดสถานะแล้วก็การโดนสถานะของมันเนี่ยจะ buff attack ด้วยนะครับ ตัวของกระป๋าเนี่ยมันจะเก่งกับสถานะนิดนึงนะครับไม่ถึงกับแบบว่า เฉิดฉายเกี่ยวกับทางการป้องกันสถานะอะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดจะสู้กับสถานะตรงๆผมแนะนำซัมโบหมัดแดงดีกว่านะครับซัมโบหมัดแดงมันจะกันแบบ 100% เลยนะครับ รอบนี้ไม่มีสีเขียวเอามีไคโดอยู่ตัวหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะไม่ดึงธงแรกผมจะไปทางซ้ายเลยดีกว่า โอ้เพื่อน buff defense ให้ขอบคุณมากครับแป๊บเดียวเองนี่หว่า โอเค ผมยังกังวลเรื่องเหรียญอยู่อ่ะผมกลัวทุกคนจะไม่มีเหรียญให้มันวะจริงๆถ้าจะเล่นตัวนี้ผมแนะนำซาโบหมัดแดงเหอะรีหาซาโบหมัดแดงดีกว่านะครับ อย่าไปโฟกัสกับตัวนี้มากเลยมัน <laughs> มันได้แค่ตัวใหม่แล้วก็เปี้ยเข้าไปหนึ่งทีหนึ่งที ปั๊บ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 แม่เราติดสถานะมาแล้วครับ หายแหละ แป๊บเดียวนะครับหายแล้วนะครับ perfect ดอไม่ได้ด้วยผม ติดสถานะมาแล้ว หายไหม หายแล้วโอ้โหยังไว ชอบท่าหมัดมันหรอแม่งเท่ดีว่ะโอ้แต่ damage ไม่มีนะครับเนี่ยยิ่งเราโดนสถานะเยอะมันก็จะยิ่ง buff attack ครับ แต่มันไม่ stack นะมันได้แค่ 30% ป่ะ แป๊บเดียวนะครับปึ๊บหายไหมหายแล้วโคตรไวเลยโหสุดยอด มันอาจจะดีก็ได้นะเว้ยใครจะไปรู้ ผู้เขาให้ 1,200 อ่ะยิ่งโดนสถานะอ่ะ มันได้ buff attack ประมาณ10 วินาทีนะพยายามก็พยายามโดนสถานะบ่อยๆหน่อยนะ ตีลองกัน โอเค โอ้โหเท่เลยมากเลยชอบท่าหมัดมันมากเลยอะ skill 2มันได้ใช้บ่อยอ่ะอ๋อโอเคผมน่าจะต้องเป็นเหรียญ S ที่ผมใส่อยู่นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะเหรียญ S ผมอ่ะ เฮ้ย ตายโอ้โหเป็นไง เชียร์เป็นโคตรเท่ชอบท่าหมัดมันมากเลยผมต้องหาโดนสถานะสักหน่อยแล้วมั้ง และฟูจิโทระนี่นับไหมคิดว่า มันจะมีท่าที่ท่า knockback มันใช่ไหมที่ว่าเวลาโดนแล้วเราจะทำให้เรานอนยาวเลยนะครับ แต่ผมลองโดนสักหน่อยแล้วกัน มันไม่มี skill หรอวะ โอเค ไคโดมาแล้วนะครับตอนนี้เขาน่าจะรอปาดนะดูจากสภาพแล้วครับรีบออกดีกว่า อุ้ยผมไม่โดนว่ะ พู่เข้าไป1,000เบาชิหายเลยต้องโดนสถานะก่อนครับ อ่ะตีเข้าไป ตีอุ้ยตายเพื่อนสวย บทบาทมันไม่ค่อยเยอะเพราะมันเป็นสาย defense ครับผมจะโดนอาถรรพ์ defense บอกลืมนึกไปเลยเว้ย เดี๋ยวดึงธงก่อนแล้วกัน ไคโดน่าจะมาหาผมนะครับมา ปั๊บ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 โอ้โหโคตรเบา <laughs> อาชีหายแล้วไปไหนเอสไปไหนเอส เดี๋ยวนะผมเข้าไปอยู่ในธงกับเพื่อนก่อนเรามาช่วยเพื่อนแล้ว ผมไล่เอสดีกว่าวะ โป้งเฮโซแล้ว7,000 1แล้วติดบูทพอดีก็ตายห่าไปดิครับโอ้จังหวะนี้หมัดมันเสียวฟ้าปั๊บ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 เข้าไป หมัดมันเสียวฟ้ามาไงวะ <laughs> มาไงวะ โอเค ผมพอจะหาเส้นเหรียญให้ได้แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะมีหรือเปล่านะครับเหรียญที่ผมกำลังจะให้เนี่ยโคตรเหมาะเลยนะ เอามันได้สวยแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บเอาเชียร์ไม่โดนสวยแล้ว เอาโอเคเด็กมาพอดีครับ โดนไหมนะเพื่อนอุ้ยเด็กแรงว่ะ อย่างกับล็อก damage เลยนะ โอ้โหหมัดเดียวตายลูฟี่ แม่งซัดผมหมัดเดียวตายว่ะ โอเคครับผมต่อไปที่2นะครับเดี๋ยวเราไปดูตาสุดท้ายกันดีกว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเล่นในแบบว่าในแนวของผมบ้างผมพอจะคิดแนวทางการเล่นของมันออกมาได้แล้ว เดี๋ยวดูกันว่าผมจะเล่นแบบไหนในตาสุดท้ายนะครับไปดูกันเลยครับผม มาครับผมตาสุดท้ายครับเราได้ด่านบาลาติเอตอนกลางคืนอีกเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะเล่น อีกสายอีกแนวหนึ่งใช่ไหมสายที่ผมเนี่ยจะเล่นก็คือ ผมจะเล่นออกแนวเป็นสายวิ่งนิดนึงครับคือไปยืนแคมป์หน้าธงหน้าบ้านเขาเลยเว้ยแล้วก็พยายามใส่พวกเหรียญที่มันเป็น stack แบบ HP Defense มาเพื่อที่เราจะรับสถานะเยอะๆนะครับเราจะได้ buff attack ไปสวนเขาได้อะไรประมาณนี้นะไปถ่วงเวลาหน้าบ้านเขายื้อหลายๆตัวให้มันมาลุมกระทืบเราอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนน่าจะขึ้นธงง่ายนะถ้าเป็นแบบผมคิดว่าเดี๋ยวขอลองดูก่อนถ้าเกิดต้นเกมไม่ work ผมคงจะต้องกลับมาเล่นแบบเดิมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีเหรียญไม่มี sup อะไรนะครับไปโหมดนี้มันล็อกแค่เลเวล80ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบสายวิ่งปกติเลย อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับแต่ผมว่าถ้าเล่นทางนี้น่าจะ work นะน่าจะเหมาะกับกระปะนะครับ แล้วก็ถ้าจะเล่นแบบนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าไอ้ฝั่งนู้นนะมันมีสถานะเยอะขนาดไหนครับอย่างเกมนี้มีไฟประมาณ3ตัวเห็นปะเราก็น่าจะพอเล่นสายนี้ได้นะครับ เน้นแบบ ปาดแน่เลยวะ วิโดดมานะกูเกือบอ่ะ buff defense ก่อน buff defense สักหน่อยฮะ ดึงธงไว้ก่อนแต่เย็นๆครับผมไม่ต้องรีบแบบพุ่งไปหาบ้านเขานะ โดนสถานะ3 2หายแล้วโหอย่างไว ลองเคาน์เตอร์นะเพื่อนโอเคปั๊บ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 อ้าว fuck อาจจะ เดี๋ยวขอรอ cooldown แป๊บหนึ่งครับ โอเคคิดว่าตอนช็อตนี้จะได้แล้วฮะน่าจะไปเล่นหน้าบ้านเขาได้แล้วครับ เราจะแคมป์ธงนี้เป็นหลักนะครับแล้วเราก็จะแบบว่า buff stack defense รีลงรีเลือดอะไรของเราไป status เหรียญแล้วก็ใส่แบบ HP defense ถึกๆมาเลยแล้วก็รอรับสถานะเอาครับรับไฟรับพิษรับช็อตนู่นนี่นั่นสตง stun รับมาเลยครับผมรับมาเพื่อที่เราจะได้ buff attack เป็นไปสวนเขานะครับ รอไงเพื่อน มาป่ะ อาจจะ <laughs> นึกว่าหินมันจะไม่ถึงวะโถเอ้ย อ่ะ ไม่ได้ครับอันนี้ธงผมนะครับ โดนผลักเราโดนผลักพยายามเข้าไปอยู่ในธงเหมือนเดิมนะ ทันปะโอเคทันอยู่แล้วก็ โดนคู่โดนคู่โดนคู่ จ่านะจ่านะ โดนคู่นะ ไอ้มัน perfect dodge ได้ไหมนี่มันเหลี่ยมไอ้นี่มันเหลี่ยม โดนสถานะช็อตหายแล้วครับโคตรเร็วเจ๊เท่นี่ตายด้วยสวนม็อบสวน พร้อมสวนพร้อมสวนเนี่ยแม่เรายื้อไปเลยครับผมไอ้2-3ตัวที่เกิดมาเนี่ยมันต้องมาเล่นกับเรานะตอนนี้ผม buff defense มาพอสมควรแล้วฮะ เราจะยืนแคมป์นะครับ อาจจะเอา มันไม่มีเหรียญวะทุกคนถ้ามันมีเหรียญมี sup อะไรผมว่าน่าจะเล่นสายเมื่อกี้ได้แล้วมันน่าจะโกงว่ะผมว่าเดี๋ยวเอาไว้ผมมีโอกาสได้ปั้นมันสักเลเวล80เดี๋ยวไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้เล่นแบบธรรมดาไปก่อนแล้วกัน เล่นแบบปกติเล่นให้มันชนะก่อนตอนเนี้ย <laughs> อย่าเพิ่งไปเล่นให้มันสายอื่นเลยผมลงขวาก่อนแล้วกันครับ ไปดึงธงสักนิดนึง กูสายวิ่งไปแล้วตอนนี้ <laughs> เพื่อนเราไม่ค่อยแบบดึงธงเท่าไหร่เราต้องดึงธงสักนิดนึงอะ เอสเหมือนจะค้างป่ะผมเห็นมัน moonwalk อยู่ที่เดิมนานแล้วนะเนี่ย อ่ะแล้วก็แผนเดิมเพราะผมเดินตรงมาทางนี้ให้เขาปาดผมปาดบ้าเพื่อ อันแน่แฮ เดี๋ยวดึงธงไปก่อนครับเนียนเนียนไปก่อนนะ ตอนนี้เราไม่มี buff defense อะไรเลยนะครับตอนนี้ เอ้าผมไม่ได้ทำในธงนี่ว่าสวยแล้ว แต่ได้อยู่ครับผม ดึงเพื่อนดึงสวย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  ไม่ให้เก็บ <laughs> ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวกระป๋าถ้าเกิดเดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสปั้นมันสัก80ผมไปเล่นให้ดูดีกว่าวะ แบบใส่เหรียญแบบสายใส่เหรียญแบบประมาณแบบเป็นสาย defense defense HP เนาะแล้วก็ไปเน้นแบบเล่นเล่นแบบแนวเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันตอนมันเลเวล80นะคงจะอีกนานแหละเพราะผมปั้นตัวอื่นอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญกับป่าที่ผมจะให้เล่นแล้วกันเนี่ยผมว่าถ้าท่านผู้ชมมีเหรียญเนี่ยผมแนะนำให้เอาไปเล่นนะเหรียญของเอที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ มันจะมี Attack ลด cooldown skill ที่ 1 กับลด cooldown skill หลบมาให้นะครับถามว่าทำไมถึงให้ใส่เหรียญนี้เพราะมันมีลด damage เวลายืนในธงคนเดียวถ้าเกิดเราไปเล่นสายเมื่อกี้เราจะอยู่ในธงคนเดียวอยู่แล้วใช่ปะล่ะเพราะว่าเพื่อนเราน่าจะไม่ได้มาซ้อนเราน่าจะยืนเก็บธงเราอยู่จากด้านหลังเนาะ แล้วก็ status เหรียญเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็น HP Defense ล้วนๆไปเลยครับผมเราจะรอเอา buff attack จากการรับสถานะฝั่งตรงข้ามมาส่วน skill ที่ 1 นี่ก็เอาไปลด cooldown แก้นิดนึงเนาะเพราะว่ามันลด cooldown ท่าหนึ่งมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้ฮะมันมีอย่างอื่นปะเนี่ยมีลด damage ด้วยนะครับเลือดมากกว่า 70% เนี่ยลด damage เพิ่มอีก 3% เนี่ย 13% เลยนะมันจะทำให้ตัวกระป๋าเนี่ยมันถึกขึ้นแล้วก็ได้ buff stack จาก increase defense จากตัวมันอีกนะครับอันนี้ก็แนะนำไปเฉยนะถ้าเกิดไม่มีก็แนะนำให้ไปหาซาโบหมัดแดงมาเล่นดีกว่าครับผมมันกันสถานะชัวร์ๆแล้วมันก็ถึกพอสมควรด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับสายกระปะทุกคนนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ